ศาสตราวุธกลับไปเถอะไปแดกข้าวเยอะๆมึงอ่ะไปเถอะไปแดกข้าวเยอะๆไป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  นะไปที่ไหนก็ไปนะไปที่ชอบที่ชอบนะ
คือคุณต้องเห็นความเดือดร้อนประชาชนทุกวันนี้ แล้วรู้ว่ามันสาเหตุมาจากอะไรแล้วไม่ใช่มานั่งปกป้องสาเหตุของมันไม่ให้คนพูดถึงไม่ให้คนด่า เพราะถ้าคุณยังปกป้องคุณก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนั่นแหละถ้ามีกิโยตินกูก็โยตินมึงไปด้วยนั่นแหละ ทำไมการจะโค่นเจ้าในฝรั่งเศสมันต้องเริ่มจากการกิโยตินหลุยและพวกพรรคพวก ultra royalist 17,000 กว่าคน ทุกวันนี้สาธารณรัฐฝรั่งเศสถึงเปิดเมืองได้แล้วเดินไปปิกนิกได้แล้วไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วฉีดวัคซีนกัน 60-70% แล้ว เพราะไม่มีเจ้าอยู่ไง
น้อย
เพราะไม่มีในหลวงไง เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพคนชราเนี่ยที่ไทยกับฝรั่งเศสเนี่ยได้600เท่ากัน แต่ที่ไทยแม่งได้600บาทที่ฝรั่งเศสได้600ยูโร 23,000 บาท เนี่ยเพราะไม่มีเจ้าไง เพราะไม่มีในหลวงไงเพราะไม่มีสถาบันกษัตริย์ไง เบี้ยยังชีพคนชราที่นี่ถึงได้เดือนละ 23,000 บาทอันนี้คือขั้นต่ำนะบางคนก็ทำงานสะสมมามากกว่านี้เขาก็ได้เดือนหนึ่งก็อาจจะ 2,000 ก็มีก็ถึงนะ อันนี้คือขั้นต่ำแล้ว 23,000 บาทคือขั้นต่ำของเบี้ยยังชีพคนชรา ที่ไทยก็600ฝรั่งเศสก็600แต่ฝรั่งเศส600ยูโร ที่ไทย600บาทมึงซื้อมาม่า2ลังปลากระป๋องแพ็ค2แพ็คไข่ หมดแล้ว เพราะที่นี่ไม่มีกษัตริย์แล้วไงล้มเจ้าไปแล้ว200กว่าปีอ่ะ เราอยากให้ประเทศไทยมีก้าวแรกครับ อยากให้ประเทศไทยมีก้าวแรกของความเจริญ อยากให้ประเทศไทยมีก้าวแรกความเจริญมันต้องเอาตัวถ่วงความเจริญที่สุดของแผ่นดินออกไป นั่นคือใคร สถาบันกษัตริย์ ไม่ใช่ใครอื่น
สราวุธหางจุกตูดไปแล้วปา
คนที่ เขามีศักยภาพมี ความเก่งกาจในการบริหารอย่างทักษิณอย่างธนาธรไม่มีโอกาสจะได้ขึ้นมาเลยภายใต้ระบอบโจรระบอบส้นตีนระบอบสถาบันกษัตริย์นี้ แทนที่จะเลือกตั้งประธานาธิบดีเอ้าทักษิณธนาธรมาแข่งกัน อภิสิทธิ์อยากลงเหรอประยุทธ์อยากลงเหรอมึงมาแข่งกันสิ แต่พอมีเจ้าเนี่ย มันไป take side ให้พรรคหนึ่งมันไป take side ให้กองทัพ แล้วก็เขียนกติกาใหม่ที่มันได้เปรียบ1 สิทธิ์ไม่เท่ากับ1เสียงแล้วมันก็เอามาบอกให้ลองมาเลือกกันสิใครจะไปชนะมึงได้มึงเขียนกติกาใหม่มึงเองเอาตามใจเนี่ย
นี่ไม่รวมบัตรขยงบัตรเฮียอะไรที่โกงแล้วที่หน่วยเองนะไอ้เฮีย
มันไม่มีที่ทางให้คนที่มีศักยภาพได้ใช้ศักยภาพนั้นเลย ทำไมประเทศไทยไม่เจริญทั้งที่คนไทยโคตรเก่งโคตรมีศักยภาพทุกทาง หลายๆทาง เพราะมันมีคนคอยกดทับอยู่คอยเหยียบเอาไว้อยู่ไม่ให้คุณได้โชว์ศักยภาพ คนบริหารเก่งๆอย่างทักษิณาธรไม่มีโอกาสได้โชว์ศักยภาพในการบริหารประเทศเพราะถูกเหยียบไว้ถูกกดทับไว้ คนอย่างน้องประกายฟ้าที่เพิ่ง ฆ่าตัวตายเมื่อวานเสียงเพราะมาก มีความ inner ในการร้องเพลงมากคุณภาพทางดนตรีสูงมาก แต่ ไม่มีโอกาสแม้แต่จะมีรายได้ ทำมาหากินได้เพราะการบริหารของไอ้ประยุทธ์ที่กษัตริย์มันส่งมาเนี่ย ศักยภาพต้องสูญเสียสูญเปล่าไปเท่าไหร่นี่แค่คนเดียวนี่แค่เคสเดียว2เคส3เคส มันมีเป็นล้านเคสล้านคนที่ถูกกดทับศักยภาพความเป็นมนุษย์ไว้ภายใต้ระบอบนี้ ถ้าคุณต้องการปลดปล่อยศักยภาพกำลังการผลิตศักยภาพของความเป็นมนุษย์ของคนไทยจริงๆนู่นเลยระบอบกษัตริย์ต้องเอาออก ต้องเอาออกคำเดียว ไอ้การบอกว่าจะมีปฏิรูปให้โอกาสเขาคงไว้ ปีดีเคยให้แล้ว อาจารย์ปีดีเคยให้โอกาสแล้ว เคยลองคงเอาไว้แล้ว มันคือหายนะ นะฮะ ก็แต่ก็ใครเคลื่อนไหวให้ ทีละก้าวอะไรก็อันนั้นก็ไม่ว่ากันเขาค่อยปฏิรูปถ้าเขาไม่ยอมก็ค่อยไอ้นี่ก็ค่อยว่ากันไปแต่ว่า เราได้บทเรียนแล้วปีดี ให้บทเรียนที่ ชัดเจนที่สุดแล้ว89ปีอภิวัตสยามบทเรียนที่ชัดเจนที่สุดคือ การให้ยังมีกษัตริย์อยู่ในระบอบคือหายนะของประชาชนทั้งแผ่นดิน เราได้บทเรียนแล้วไปข้างหน้ากันดีกว่า ไปข้างหน้าด้วยกันดีกว่าปลดปล่อยประชาชนจากการถูกกดขี่นี้ด้วยกันดีกว่า ปลดปล่อยศักยภาพของผู้คน คนไทยเนี่ยศักยภาพสูง สูงมากๆด้วยแต่ไม่ได้สามารถใช้ศักยภาพนั้น ถูกกดไว้ทุกอย่าง บางคนแม้แต่เรื่องปลูกกัญชาฝีมือเก่งระดับโลก ก็ต้องถูกกดทับเอาไว้ด้วยกฎหมายส้นตีนปลูกหนึ่งต้นก็ยังจับไปขังต้องเข้าระบบไอ้หนูไอ้เหี้ยหนูเท่านั้น คนไทยศักยภาพสูงจริงๆผมยืนยันศักยภาพสูงมากแต่ไม่สามารถใช้ศักยภาพนั้นได้อย่างอิสระเสรี ไม่ได้สามารถใช้ศักยภาพนั้นได้อย่างเต็มที่เพราะว่า มันไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ใช้เพราะระบบอุปถัมภ์ระบบสถาบันกษัตริย์มันทำให้มีเส้นสายข้าราชการทหารตำรวจอะไรต่างๆเส้นสายทุกอย่างมันกีดกันความเท่าเทียมในการแข่งขันเพื่อแสดงศักยภาพของคนไทยทุกคน ระบอบอุปถัมภ์นี้ ทำให้คนไทยที่มีศักยภาพไม่ได้ใช้ศักยภาพอย่างเต็มที่ไม่สามารถหารายได้จากศักยภาพที่ตนเองมีได้ เราต้องสนับสนุนศักยภาพของบุคคลปัจเจกบุคคลมากกว่าระบอบอุปถัมภ์ที่มันสร้างโครงสร้างอุปถัมภ์ที่มากีดกันไม่ให้บุคคลที่มีศักยภาพได้ใช้ศักยภาพ เราต้องพลิกกลับกัน เชิดชูประชาชนไม่ใช่เชิดชูในหลวง นะฮะ
อืม
กษัตริย์ตอนนี้ผมมองไม่เห็นประโยชน์เลยจริงๆ น้องที่เขามีลูกทารกติดโควิด วิ่งหาโรงพยาบาล ศิลแพทย์ก็ไม่รับนักศรีนครินทร์ก็ไม่รับโรงพยาบาลวิภาก็ไม่รับ โรงพยาบาลจุฬาก็ไม่รับเพราะเตียงเต็มหมดเนี่ย กษัตริย์ที่เอางบไป 33,000 กว่าล้านแม่งช่วยเหี้ยอะไร แม่งช่วยเหี้ยอะไรบ้างตระกูลมันโคตรเง่าเหรอตระกูลมันอีป้าม่วงช่วยอะไรบ้างอีภาระช่วยอะไรบ้างอีกบช่วยอะไรบ้าง อีโสมช่วยอะไรบ้าง อีป้าปากแดงพันปีหลวมเนี่ยช่วยอะไรบ้าง
เป็นบ้าช่วยใครไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้เลย
อีปลาทูคอหักช่วยอะไรบ้าง
อันนั้นก็ยิ่งแย่ใหญ่ต้องมีคนคอยประคองตลอดเวลา เห็นใจเขาหน่อย
มันไม่มีประโยชน์ สิ่งที่จะช่วย เป็นประโยชน์ประชาชนได้ตอนนี้จริงๆถูกปิดกั้นทุกทางขังประชาชนไว้ในกรงชื่อประเทศไทย วิกฤตฉุกเฉินแบบนี้โรงพยาบาลห้องฉุกเฉินไม่พอรับผู้ป่วยโควิดแบบนี้ กษัตริย์แม่งอยู่ไหนอ่ะ เจ้าแม่งช่วยอะไรอ่ะ
ไอ้ที่อยู่ๆนะไม่รู้ตัวจริงหรือตัวปลอมก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของเราประชาชนอยู่เนี่ยกษัตริย์อยู่ไหนเนี่ยไม่ใช่เราไอ้เวชิล่ามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย
แล้วไม่มีประโยชน์คนจะเอาไว้ทำไม เวลาเป็นไส้ติ่งเนี่ยไส้ติ่งแม่งไร้ประโยชน์มันต้องทำยังไง
ตัดทิ้ง
นอกจากไม่มีประโยชน์ไม่พอเป็นโทษด้วยเป็นมลพิษด้วย สูบกินด้วย
เออ
ทำลายระบบระบอบทำลายประชาธิปไตยด้วยเซ็นรัฐประหาร10 กว่าครั้งด้วย
ไอ้ไส้ติ่งดอกนี่นะถ้าไม่ตัดออก
นี่คือไส้ติ่งอักเสบ
อืม
วันนี้สถานการณ์คือสถานการณ์ไส้ติ่งอักเสบไส้ติ่งนี่คือสถาบันกษัตริย์
ต้องตัดทิ้งเท่านั้น
ทางเดียวคือคุณต้องผ่าตัดตัดทิ้งไม่ใช่เฮ้ยจะฉีดยาแก้ให้ไส้ติ่งหายอักเสบยังไงดีวะ
เอายาหม่องทา
ยาหมองทางก็ไม่หาย
อืม
สถาบันกษัตริย์ณทุกวันนี้มันคือไส้ติ่งอักเสบไม่มีประโยชน์และก่อโทษมหันต์
อืม
มีเอาไว้ก็มีแต่ตายพากันตายทั้งร่างกาย ทั้งชีวิต นะฮะ มันคือ ไส้ติ่งอักเสบจริงๆมันไม่ใช่แค่ปรสิตแล้ว ปรสิตบางชนิดมันยังสร้างเอนไซม์มา แก้บางโรคได้ มันจะไม่ฆ่า host แต่ไส้ติ่งอักเสบเนี่ย
อืม
host ตายด้วย เจ้าของร่างกายตายด้วยแล้ว ทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดตายด้วย นะ แหมพูดไปจอมนี่ผลาญยังไงปีละ 33,700 กว่าล้านซื้อวัคซีนไฟเซอร์ได้กี่โดส ผลาญยังไงอะ
อืม
ผลาญยังไง มึงซื้อกันทำไมเรือดำน้ำมึงซื้อกันทำไม
มาอีกแล้วมึงมีหลักฐานเปล่าว่าในหลวงเซ็นไอ้เหี้ยเอ้ยยังจะมาหน้าด้าน
มันมีหลักฐานครับแต่คนโง่จะมองไม่เห็นว่าในหลวงเซ็นรัฐประหาร
ไอ้โง่
มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะมองไม่เห็นว่าในหลวงเซ็นรัฐประหารมันมีหลักฐานชัดเจนแต่หลักฐานนี้พิเศษเป็นหลักฐานที่ล่องหนสำหรับคนโง่
โดย
หลักฐานเรื่องในหลวงเซ็นรัฐประหารให้ไอ้ประยุทธ์เข้ามาเนี่ยเป็นหลักฐานพิเศษที่มันเป็นหลักฐานล่องหนคนโง่จะมองไม่เห็นครับคนโง่เท่านั้นที่จะมองไม่เห็น
โดยเฉพาะพระสงฆ์นิกรหน้าโง่
สลิมเท่านั้นที่จะมองไม่เห็นหลักฐานว่าไอ้ในหลวงภูมิพลเซ็นให้ประยุทธ์เข้ามาทำลายประเทศ7 ปีเนี่ยมีแต่คนโง่คนดักดานที่มองไม่เห็นมึงจะจบด็อกเตอร์หรืออะไรก็ตามไม่ใช่ข้อยกเว้นของความโง่
โง่แล้วโง่อีกอาจจะพิมพ์อะไรอีกไอ้พระสงฆ์นิกรหน้าโง่
เป็นหลักฐานล่องหนเป็นหลักฐานล่องหน หลักฐานว่าในหลวงเซ็นรัฐประหารให้ประยุทธ์เข้ามาเป็นหลักฐานล่องหนคนโง่จะมองไม่เห็น
แล้วมึงได้ยินไหมประยุทธ์มันบอกกันนะหลวงให้อำนาจผมมาเนี่ยมึงได้ยินไหม ฮะ มึงไปอยู่ไหนมา มันพูดกลางสภานั่นน่ะ ไอ้เหี้ยพ่อค้าลูกชิ้นแถวม็อบเขายังรู้เรื่องเลยมึงไปอยู่ไหนมา ไอ้เหี้ย บทคำสิว่านะมึงบักภาค
ยังดีนะไม่มีใครมาโอ้ยอย่าไปหยาบคายกับพวกมึงนั่นแหละสลิม <laughs> ไม่
เออ
นั่นแหละ ก็ ช่วยวิจารณ์เรื่องสสในสภา
ครับ
ผมวิจารณ์เรื่องในสภาไปหมดแล้วว่ามันเป็นการฟอกขาวอำนาจโจร ผมก็เลยไม่อยากจะไปวิจารณ์รายละเอียดภายในอะไรใดๆเพราะว่าอย่างที่บอกผม ไม่ต้องการไปร่วมสังฆกรรมใดๆกับสภาโจรไง คือมันไม่ใช่ทางออกไม่ใช่คำตอบของระบอบนี้ ระบอบที่จะเป็นประชาธิปไตยได้ไม่สามารถ ไป ทำได้ด้วยการไปร่วมฟอกขาวไปร่วมสังฆกรรมเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้สภาเขามันทำไม่ได้ด้วยวิธีนี้ มันทำได้วิธีการลงถนนแบบตุลา16หรือพฤษภา35เพื่อการเปลี่ยนแปลง หรือปฏิวัติด้วยตัวเองเปลี่ยนวัฒนธรรมทุกอย่างด้วยตัวเองให้เรามาเริ่มใช้วัฒนธรรมไม่ร่วมสังฆกรรมกับเจ้า ไม่ร่วมสังฆกรรมกับพวกลิ่วล้อเจ้าพวกทหารไม่ร่วมสังฆกรรมกับนายทุนที่สนับสนุนเจ้า บอยคอตมันให้หมดไอ้ทุนตัวไหนไปให้งบไปบริจาคสถาบันกษัตริย์ เป็นพันล้านร้อยล้านแบนมันให้หมดแบนเจ้าให้หมดมีซุ้มมีอะไรไม่ต้องไป เผาได้เผาเอาไม่ใช่
<laughs> ทำความสะอาด
คือเปลี่ยนวัฒนธรรมการใช้ชีวิตในตัวเอง ใครกราบเรื่องของมึงกูไม่กราบ ใครอวยเรื่องมึงกูไม่อวยใครเรียกกูไปลงนามถวายพระพรใครเรียกกูไปเข้าเฝ้าไม่ไป
ไม่ร่วมสังฆกรรมใดๆมันจะจุดเทียนปล่อยคนพ่อคนแม่มาจุดกันเองอย่าไปเสือกมัน
ไม่ร่วมสังฆกรรมใดๆกับสถาบันกษัตริย์ จูกันเองอย่าไปเสือกมัน
ใครจะถวายพระพรกับช่างคนแม่คนแม่มันไม่สน
ด่ามันเข้าไปมึงเอาเงินงบภาษีประมาณงบประมาณภาษีคนไทยไปใช้เท่าไหร่ประชาชนเดือดร้อนทุกวันนี้เท่าไหร่จนต้องฆ่าตัวตายกันเท่าไหร่พวกมึงยังสุขสบาย
ด่ามัน
การ ตัดคอพระเจ้าหลุย ที่16ที่ปารีสมันก็เกิดจากรูปแบบความอดอยากถึงขั้นอดตาย
ไม่มีจะกิน
แต่ในวังยังกินหรูอยู่สบาย ยังกินนู่นนั่นนี่เต็มโต๊ะแต่ชาวบ้านในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมีขนมปังแบเกตแบบขนมปังฝรั่งเศสอะแบบแท่งยาวๆ
ยาวๆข้อศอก
4 ก้อน ในชุมชนมีทั้งหมด4ก้อนต้องมานั่งประชุมกัน ว่าจะแบ่งให้ ผู้หญิงแบ่งให้เด็กกินกันก่อนนะ ขนมปัง4ก้อนที่มาแบ่งกันในหนึ่งชุมชนเนี่ย นั่นคือความ อดอยากแล้นแค้น อดอยากปากเปื่อยของประชาชนมันทำให้ ความแค้นมันเกิดในใจว่ากูยังเห็นไอ้หลุยที่16กับมารีอังโตเนตแม่งยังกินหรูอยู่สบายหมูเนื้ออะไรเต็มโต๊ะ
ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากไทยในตอนนี้เลยนะ
เค้กเต็มโต๊ะ ภาพมันไม่ต่างจากไทยในตอนนี้เลย
อย่าว่าแต่ตัวพวกมันเลยหมาพวกมันเนี่ยยังดีกว่าพวกท่านอีก
หมาพวกมันได้งบประมาณ109 ล้าน ประชาชนที่นอนเร่ร่อนในสนามหลวงงบประมาณปีละ101,000 บาทยังไม่ได้เลย
แต่มีบ้านให้หมาอยู่อีถั่วนะเอาบ้านเอาเงินไปสร้างบ้านให้หมามันอยู่นะคนไม่มีที่จะนอนจะอยู่จะกินอีเหี้ย
จุดเริ่มต้นการปฏิวัติฝรั่งเศสมันเริ่มจาก รูปแบบนี้เลย มันเริ่มจากความอดอยากปากแห้งของประชาชนในขณะที่เจ้ายังสุขสบายอยู่บนกองเงินกองทองเลย น้องที่เขาลูกติดโควิดตัวเขาก็ติดโควิดเนี่ย วิ่งหา 4-5 โรงพยาบาลยังไม่มีห้องผู้ป่วยให้เขาเลย ในขณะที่เจ้าเนี่ยมึงจะป่วย แค่แอะเล็กแอะน้อยมึงมีห้องหรู รองรับตลอด จ้างหมอทั้งโรงพยาบาลลงไปรักษาในวังยังได้ นี่คือความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนที่สุด นี่คือความ ชิบหายวายวอดของความเท่าเทียมกันของมนุษย์ ยุคนี้คือยุคแห่งความล่มสลายของกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงรัตนโกสินทร์ พินาศแล้วซึ่งระบบสาธารณูปโภคระบบสาธารณสุข คนกำลังย้าย ถิ่นฐานออกจาก กรุงรัตนโกสินทร์คนกำลังอยากย้ายประเทศไปอยู่อาศัยประเทศอื่น เพราะความห่วยแตก ของระบบที่ปกครองกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ โรคระบาดกำลัง สร้างความพินาศย่อยยับกับกรุงรัตนโกสินทร์อยู่เพราะ มึงจัดการกันไม่เป็นจัดการกันไม่ดี ห่วยแตกเอาแต่จะขายยา
อืม
เอาของห่วยๆเข้ามาให้ประชาชน กรุงรัตนโกสินทร์จะไม่พินาศย่อยยับได้ไง shutdown ก็ต้อง shutdown กรุงรัตนโกสินทร์ shutdown สถาบันกษัตริย์
ชัตดาวจักรี
นะฮะมันเป็นทางเดียวจริงๆผมยืนยันว่าเป็นทางเดียวจริงๆที่จะทำให้วิกฤตนี้มันไม่เลวร้ายไปกว่านี้ได้
อืม
มันเลวร้ายขึ้นทุกวันตายแบบสะสมทุกวันแล้วก็ไม่มีใครพูดอะไรได้หมอก็โดนสั่งปิดปาก
อืม
ไม่ให้พูดไม่ให้โวยพยาบาลคนหนึ่งฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตเพื่อนโพสต์อะไรยังถูกสั่งให้ลบโดยต้นสังกัด แม่งเจ็บใจน่าเจ็บใจขนาดไหนอ่ะ เพื่อนตายยังโพสต์ไว้อะไรเพื่อนไม่ได้เพราะว่าต้องรักษาความมั่นคงแห่งรัฐแห่งโรงพยาบาลแห่งสาธารณสุข
อืม
มันเจ็บปวดขนาดไหนอ่ะ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าแต่ละคนก็อาจจะมีญาติหรือคนรู้จักที่สูญเสียจากกรณีโรคโควิดนี้กันทุกคนน่ะทุกคนเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากระบอบนี้นะ
อืม
ดังนั้นต้อง shutdown สถาบันกษัตริย์นะ restart ระบอบใหม่ขึ้นมา จะเป็นระบอบอะไรก็ได้ republic ก็ได้ระบอบ สหพันธรัฐก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ระบอบที่มีเจ้า
อืม
ที่ไม่ใช่ระบอบที่มีปรสิตอยู่ ไม่งั้นไม่จบวนไปอย่างเงี้ยวนไป วน loop ไปอย่างเงี้ยถ้ายัง ปล่อยให้เจ้ายังอยู่ในโครงสร้างอำนาจอยู่ก็จะเหมือนที่ปรีดีอาจารย์ปรีดีเคยผิดพลาดในตอนที่มีอำนาจแต่ไม่มีประสบการณ์
อืม
ก็คือยังปล่อยให้เจ้ามีอำนาจอยู่ในตัวบทกฎหมาย ในรัฐธรรมนูญ
อืม ขอบคุณคุณแอนเดรียนะครับสำหรับการสนับสนุนสติ๊กเกอร์มา5ยูโรนะครับขอบคุณมากครับคุณแอนเดรียนะครับนะ
ความหวังตอนนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเราเอาระบอบปรสิต โค่นโครงสร้างมันลงได้นั่นคือความหวังของแผ่นดินเราของแผ่นดินไทยของแผ่นดิน
อืม
ที่ทุกคนอยู่ร่วมกันที่ทุกคนได้รับผลกระทบร่วมกันอยู่ สำหรับไอ้พวกสลิ่มก็ มึงก็ลองมาขวางสิก็ลองมาขวางจังหวะที่คนเขาจะเปลี่ยนแปลงการปกครองสิ ถ้ายังอวยระบอบเหี้ยๆแบบนี้ได้อยู่ ก็ตายไปกับมันก็ตายไปกับระบอบมันเถอะ
ชัด บุญมาหน้าโง่มาอีกแล้วถ้าชัดดาวยังไงป๋าจอมอธิบายหน่อย
ก็ผมบอกไปแล้วพันคนเรียนมาคนละสายคนละทางก็มีพันวิธี
อืม
ล้านคนถ้าสักมีคนไม่เอาเจ้าชัดเจนสักล้านคน คิดหาทาง เอาระบอบเจ้าออกจาก แผ่นดินไทยให้ไวที่สุด คิดคนละวิธีได้ล้านวิธีมันต้องมีสักวิธีที่มันสำเร็จถูกไหม มันต้องมีสัก10วิธี100วิธีที่มันสำเร็จถูกไหมล่ะ
อืม แต่ไอ้บุญมามีวิธีเดียววิธีกราบนะครับ
ไอ้ถ้าวิธีกราบก็มึง
<laughs> ขอบคุณ
ก็กราบของมึงไปอ่ะ
ขอบคุณคุณทีสติ๊กนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์10 US ดอลลาร์นะครับขอบคุณมากครับ
อันนี้ให้ลองคิดดูนะถ้าทุกคนชัดเจนในเป้าหมายว่าเราต้องเอาระบอบสถาบันกษัตริย์ออกจากประเทศออกจากโครงสร้างไทยให้ได้สักล้านคนเราคิดมาล้านวิธีแล้วมาแชร์วิธีกันเนี่ย มันต้องมีสักวิธีหนึ่งดิที่สำเร็จ
อืม
ใช่ไหมอ่ะ แต่ถ้าเราไม่ชัดเจนเราแค่จะเอาไอ้ตู่ออกเอาประยุทธ์ออกมันก็ ไม่จบตุ๊กตาตัวหนึ่งตายมันมีตุ๊กตาอีกเป็นขโยงอีกเป็นฟาร์มอ่ะ
คุณนึกไม่ออกคุณก็เหลียวไปทางจปร <laughs> นั่นรออีกนั่งคอตั้งคอสลอนกันเลยนะ
ไอ้นาซาไมเลิฟบอกว่าทั้งหมดนี้คือต้องมีทหารร่วมด้วยเท่านั้นถึงจะมีโอกาส ปฏิวัติฝรั่งเศสประชาชนครับ ประชาชนล้วนๆครับแล้วทหารพอเห็นเพียงพล้ำมันร่วมเองครับมันไม่อยากตายเหมือนกัน
อืม
นะฮะคนนำปฏิวัติฝรั่งเศส ประชาชนครับไม่ใช่ทหารนำครับ ไม่ใช่ทหารนำนะครับ จับเจ้ากิโยตินได้นี่ไม่ใช่ทหารนำนะครับประชาชนนำนะครับ
อืม
แล้วทหารที่เขาใจ รักความเป็นธรรมเขาร่วมเอง
อืม
ไม่ต้องนำก็ได้แต่ถึงจังหวะถึงเวลาอย่ามาขัดขวาง
อย่ามาขัดขวาง อืม
แค่นั้นจบ นะฮะไม่ต้องไปบอกว่าต้องมีทหารนำถ้ามึงมีความเป็นผู้นำมึงมานำนานแล้วทหารเนี่ยถ้ามึงมีความเป็นผู้นำที่จะปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นเนี่ยมึงมานำนานแล้ว ประชาชนไม่ได้ต้องการทหารมาเป็นผู้นำครับ ต้องการคนกล้ามาเป็นผู้นำ
อืม
เขาถึงจะไปด้วยเขาถึงจะกล้าไปพร้อมกันด้วย นะฮะ ก็นี่ไงนาซาไมเลิฟก็มาบอกทหารฝรั่งเศสไปรบก็นี่ไงก็ชัดเจนไหมไม่จำเป็นต้องมีทหารนำเลย แล้วผิดยังไงที่ผมพูด นะครับ โอ้ก็
อ่ะหมดหรือยัง
มีเรื่องอะไรจะด่าเจ้ายังไงก็
ก็ประมาณนี้แหละประมาณนี้วันนี้ก็สบายสบายวันนี้ก็ต้องขออภัยบรรดาแฟนคลับที่ไปเฝ้ารอรับเสด็จไฟเย็นที่ปาสเดลาบาสตีนะฮะ
ครับ